เรียกได้ว่าทำเอาเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลยนะคะสำหรับครูเต้ยอภิวัฒน์บุญอเนก จะเซอร์ไพรส์แฟนคลับประกาศลั่นกลางงานแฟนมิทติ้ง ผมสัญญากับเขาว่าถ้าครบหนึ่งขวบ จะมาบอกทุกคน ฝากเอ็นดูน้องตั้งใจเหมือนที่รักผมด้วยนะครับ หลังจากอภิวัฒน์บุญอเนก หรือที่รู้จักกันดีครูเต้ย เจ้าของผลงานเพลงดังอย่าง อีหล่าเอ้ย ถ้าอ้ายหน้าใหม่ อยู่ได้บ่ ที่มียอดวิวสูงถึง สองร้อย ล้านวิวกันเลยที
ผมเคยสัญญากับเขาว่าถ้าครบครบหนึ่งขวบนะครับผมจะบอกทุกคนนะครับว่าผมนะครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับ ช่วยเอ็นดูแล้วก็รักน้องนะครับ เหมือนที่เอ็นดูผมนะครับ น้องก็ชื่อน้องตั้งใจนะครับ ขอบคุณครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆวันนี้ที่เสียสละเวลามานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่คอย support พวกเรานะครับ support พวกเราก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเสมอมานะครับ ก็ให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนแล้วก็อยู่กันอย่างนี้นานๆนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงต่อไปนะครับขอบคุณมากเลยแม่
ค่ะก็หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะและและหนูอยากขอโทษค่ะ ขอโทษทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณมากหนูกลัวมากค่ะว่าว่าจะแบบหนูเคยเป็นหนูเคยรู้สึกว่าหนูเป็นต้นเหตุของความรู้สึกที่มันไม่ดีค่ะ แล้วหนูก็กลัวว่าหนูจะเป็นอีก หนูขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยค่ะ ที่วันนี้แบบลองลองมารู้จักหนูใหม่ให้โอกาสหนูในการที่จะมารู้จักกันใหม่อะค่ะ หนูขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ที่อยู่มาที่หนูมายืนอยู่ตรงนี้ หนูไม่ได้อยากจะแบบอยากจะบอกหรืออยากจะอะไรค่ะ หนูแค่อยากมาทำหน้าที่ของแม่คนหนึ่งเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหนูรักเขาแล้วก็ตั้งใจให้เขาเกิดขึ้นมาจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ